สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามากินข้าวอยู่ครัวป้าบุญครับ ก่อนไปงาน มากับพระเอกก๊อต แล้วก็ยายพลอย บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง เป็นตามา เป็นตามา ครัวป้าบุญครับ อยู่บางละมุงครับพี่น้อง
บุญมาบุญบ้านข่อย
แล้วเป็นยังไง
คนบ้านเดียวกันก็ไม่ยังงามอ่ะ <laughs> อาหารก็แซ่บครับพี่น้อง
แล้วมันเร็วด้วยนะ
ได้เร็วอีหลี
ออนไลน์แบบตึ๊ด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 
ไม่ คือทำกับข้าวเร็วมากอะ เบิ่งครับพี่น้อง
คือเขาบ่ได้มาจดนะ สั่งแบบติ๊กตึ๊กมันก็
บ่ได้โดน
ทั้งหมดเลยนะ
เบิ่งครับพี่น้อง คำยั่วๆ
มาเร็วตัวไหนมันกว่านะก็มันอยู่นี่
กินยั่วพี่น้องก่อน มาเด้อครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง ยั่วๆครับ กินข้าวนำกัน ครัวป้าบุญครับ วันนี้มีสามท่าน มานำกันสามคน อื้อหือ
หอยเด้งดีดี
หอยสดมากเลยจริงๆ
ถึงใจมาก คืนนี้เจอกันที่ LG ปลวกแดง ระยอง กับทีมงานศิลปินผู้ไทยครับ มาเติมพลังก่อน มาแต่มื้อวานนี่แหละ มาแต่มื้อวานแล้ว มื้อวานไปเล่นทะเล พาอันนางเงือกไปเล่นทะเล เงือกก๊อต <laughs> แมบอยู่นำนั่น ได้อยู่นำน้ำทะเล ว่าแม่นเจ้าของเป็นนางเงือก รีวิวครับพี่น้อง เจอกันมื้อแลงเด้อครับพี่น้อง พ้อกันเด้อ มาหาแหน่เด้อ มาให้กำลังใจแหน่เด้อ เจอกันตอนเย็นนะครับ กินข้าวก่อน เติมพลังก่อนครับพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย